กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับผมวิษณุพรดวงแก้วหรือ Hard Boxzaracing ครับ รวมถึงทีมงานของเราด้วยครับ วันนี้เราได้รับเกียรติทาง AION นะครับ ให้มาทดลองขับรถยนต์รุ่นใหม่นั่นคือ AION V ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถมีหน้าตาเป็นยังไง สมรรถนะที่ได้ขับแบบคร่าวๆเป็นยังไง ต้องบอกอย่างนี้ครับ วันนี้เราได้รับเกียรติให้ขับในช่วงบ่ายเท่านั้นนะครับ เวลาก็เลยมีน้อยระยะทางก็แค่ไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น อาจจะขาดตกบกพร่องอะไรต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนการ full review ก็ต้องรอโอกาสหน้านะครับ วันนี้เราไปลองกันก่อนว่ารถหน้าตาเป็นยังไง สมรรถนะโดยรวมคร่าวๆเป็นยังไง มีอะไรโดดเด่นบ้างไปครับสมรรถนะเป็นยังไง เอาแบบคร่าวๆนะเขามีระยะทางให้แค่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถรุ่นนี้จะตอบโจทย์การใช้งานในเมืองสิ่งที่เขาบอกได้หรือเปล่าว่าตอบโจทย์ในการใช้งานอันหลากหลายทั้งครอบครัวคนใช้งานอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะ ตอนนี้อยู่ในรถ AION V นะฮะ ก็เป็นครั้งแรกของทีมงาน Boxzaracing รวมถึงนี่ด้วยครับ ช่างภาพทั้งสองคนก็นั่งมาเดี๋ยวอาจจะมีการสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ ฟีลลิ่งในการขับของน้องทั้งสองคนนะครับ รวมถึงการขับของผมด้วย เขาบอกว่ารถคันนี้ช่วงล่างน่ะกระชับนะ เก็บทุกรายละเอียดของพื้นถนน คำว่าเก็บของเขาผมไม่รู้ว่าสะท้อนทุกดอกหรือเปล่านะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดู แต่สัมผัสแรกครับ มีความกระชับ มีความเด้งดึง ตึกตึกตึกอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวช่วงขากลับเนี่ยเขาบอกว่าให้ลองอัตราเร่ง เดี๋ยวเราค่อยไปลองดูนะ ตอนนี้ก็ลองดูครับ วิ่งไปไม่ไกลครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลน่าจะไม่ค่อยรู้เรื่องหรืออะไรมากมายก็เอาไปตามนั้นนี่มีรถข้างๆ มีความสนใจว่านี่รถอะไรนะ เดี๋ยวลองดูไปครับ มาลองเบาๆเบาๆอย่างที่พูดไปตอนต้นครับ เรื่องของอ่าการเก็บเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงสะท้อนจากข้างบนรวมถึงนี่ด้วยครับ เสียงที่จะเข้ามาอยู่ในห้องโดยสาร คือรถคันนี้นะ ถ้าใครจำภาพตอนที่เราไปอ่าพรีวิวตัว Hashtag เอช ที นะครับ ที่เขาจับเรื่องของเสียงที่เข้ามารบกวนในห้องโดยสารคันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับ เพราะว่าเขามีเรื่องของอ่าอุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนที่เป็นการเก็บเสียงอย่างกระจกบานหน้า แล้วก็การบุอะไรต่างๆทำให้เสียงที่สะท้อนเข้ามาจากในรถเนี่ยน้อยมาก เมื่อกี้มีมอไซค์วิ่งผ่านไม่ได้ยินเสียงเลยครับ เพราะว่าเขาดับเครื่องไว้นะฮะ อันนี้ไม่ไม่เกี่ยว ได้ ก็เดี๋ยวลองดูครับเรื่องรอยต่อที่มันสะท้อนขึ้นมาน่าจะเป็นเรื่องของลมยางก็เรื่องปกติอยู่แล้ว แต่เสียงตอนนี้ผมได้ยินแต่เสียงแอร์นะฮะเสียงพัดลมแอร์เสียงรถด้านนอกเสียงอะไรต่างๆ ยังไม่ค่อยได้ยินนะฮะก็นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขาภูมิใจนำเสนอตั้งแต่รุ่น Luxury ของเขาแล้วนั่นคือเจ้า Heartect เอส ที จนมาถึงนี่ครับ AION V ก็น่าจะเป็นรูปแบบเดียวกันนะฮะเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับลองดูเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ก็เมื่อสักครู่ก็ทาง product เขาก็มีการบอกมาเล็กน้อยนะครับ เรื่องของฟังก์ชันเรื่องของการใช้อุปกรณ์ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็ช่วงท้ายเดี๋ยวอาจจะไปเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานของตัวรถนะครับตอนนี้ก็ลองขับไปเรื่อยๆดูอ่านี่เรื่องของเบาะเรื่องอะไรก็ใช้ได้ทีเดียวนั่งแล้วสบาย ครับผมว่ารถคันนี้เหมาะกับคนเอเชียที่ไซส์ไม่ใหญ่มากครับ ผมพูดประจำว่าตัวผมเนี่ยขนาดไซส์ L เพราะว่าผมดูจากเสื้อ ตอนนี้เบาะเหลือนิดเดียวนะฮะก็ยังมีให้ สบายนิดนึง แต่ว่าตัวปีกเบาะก็ขึ้นมาได้ใช้ได้ทีเดียวรองรับการขับ แต่ยังไม่ได้ปรับให้ดีที่สุดนะ เดี๋ยวตอนมาปรับตอนขากลับเดี๋ยวลองดูว่ามันปรับแล้วว่ามันจะลงตัวมากแค่ไหน เพราะว่าการปรับเบาะให้เหมาะกับ การใช้งานเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าสมรรถนะของรถอ่ะดีแค่ไหน เพราะบางทีปรับไม่ดีเราเลี้ยวแล้วตัวเราก็หลุดออกไปแล้วก็ไปโทษรถว่ารถมันไม่เกาะจริงๆตัวเราหลุดออกจากเบาะไปเองนะก็ฝากถึงใครหลายคนด้วยที่บอกว่ารถไม่ดีไม่เกาะคุณนั่งให้ดีก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยมาคุย ไปไปดูครับลองอัตราเร่งเบาๆไปครับ แป๊บเดียวครับ ประมาณสัก ร้อยเมตรนิดๆนะครับ จากสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกระโดดขึ้นมาหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวก็เป็นเรื่องปกติครับของอัตราเร่งของรถที่เป็นขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าหรือ บี อี วี ที่มีอัตราเร่งที่ดีแรงบิดที่เยอะก็เรื่องปกติครับไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายแต่ว่า ก็ดูดี นะตามสไตล์ของรถไฟฟ้านี่ครับเราถึงจุดหมายของเราครับ กับรถ กับที่เก่า ไม่มีอะไรนะครับ อุ้ยนี่ ฟังก์ชันเขาดึงรถกลับเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวไง เปิดไฟเลี้ยวซะหน่อย หน้าจอตรงนี้เป็นภาษาไทยครับบอกรายละเอียดค่อนข้างครบทีเดียวนะครับขนาด แปดจุดแปดแปด นิ้วแหมตองแปดก็มานะครับมีหน้าจอหลังพวงมาลัยครับตรงนี้ สิบสี่ นิ้วนิดๆก็เป็นมาตรฐานของทั่วไปของรถไฟฟ้าที่ ที่อยู่ประมาณนี้เหมือนกับว่าเขาเซตให้มีขนาดใกล้ๆกับพวกแท็บเล็ต iPad นะครับที่ใช้งานได้ปกติเพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้สัก สิบหก สิบเจ็ด นิ้วคงเลื่อนไปถึงตรงนี้แล้วนี่จิ้มก็พอดี อ่ะ โอเค หมุนไม่ได้ หมุนไม่ได้ อย่าไปหมุนนะหักนะ บอกเลย โอเค ก็นี่ center panel ดีอยู่ สีสวยไหม ทีมงานบอกสวย แต่ผมว่าสีเยอะ เริ่มสีเยอะนะ ถ้านั่งอยู่สักพักหนึ่งจะเห็นแล้วว่ามีสีเยอะ เตะตาขึ้นมา เพียงแต่ว่าเขาใช้โทนสีที่ทึบเข้ามาช่วยนะครับ อย่างนี้ piano black นะฮะ นี่ smoke chrome เป็นสีโครเมียมอมดำๆเนี่ย smoke chrome ต้องขยขยันขัดนะ ใช้ไปนานๆก็เป็นรอยนิ้วมือ headliner สีเบจไม่ชอบ ผมบอกเลย ไหนๆก็มี panoramic sunroof นะ พื้นที่ใหญ่เกือบเต็มหลังคานะ แต่ว่าดันใช้ headliner สีเบจ มันดูแปลกๆ ก็คงเป็นความชอบส่วนตัวครับ การดีไซน์การเลือกใช้โทนสี การจับคู่สีอะไรประมาณนี้ เขาบอกว่าชิ้นส่วนต่างๆ รอบ รอบภายในห้องโดยสารเนี่ยเป็นแบบบุนุ่ม เออก็นุ่มดีนะ นุ่มไปหมดเลย ลำโพงเขาบอกว่าลำโพงขนาด แปด นิ้ว แต่ยังไม่ได้ฟังอ่ะ ไม่รู้ว่า ยังไงเสียงเบสลึกของเขาคือ ดึมยาวหรือว่าปึ๊บอะไรอย่างนี้ ผ่านมาหลายๆคลิปหลายๆรุ่นรถที่เน้นเรื่องเครื่องเสียงลำโพงแบบนั้นลำโพงแบบนี้ บางทีพอมาเปิดแล้วไม่สมราคา เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวค่อยลองเปิดดู แต่จาก ประสบการณ์รถของแบรนด์นี้ครับ โดยเฉพาะนี่รุ่นรุ่นก่อนหน้านี้ที่เราไปลองครับ ไม่ต้องเปิดเครื่องเสียงแค่เปิดประตูนะ นึกว่าอยู่ในศาลไคฟงแบบอลังการโห เดี๋ยวคันนี้ลองดูว่าเสียงเป็นยังไง แต่ตอนนี้ขับช้าๆดีกว่า เพราะใกล้จะถึงจุดหมายแล้วปัดแป๊บเดียวเองนะ ยังถ่ายไม่ครบเลยยังบอกไม่หมดเลยว่ารถเป็นยังไง อ่าคันนี้มี ambient light นะ น้องเขาบอกมี ambient light แต่ว่า เออ เวลาขับแล้วไม่ค่อยอยากดูหรอก แถมจะปิดด้วยซ้ำเพราะว่าขับในที่มืดๆ ambient light นี่ตัวดีเลยนะ สะท้อนเข้าสายตาผมมองถนนไม่เห็น รถผมเองก็มีมิเตอร์เป็นสีเหมือน ambient light ผมเอาผ้าไปปิดเลยตอนคืนแสบตาขับไม่ได้ แต่ก็แล้วแต่ครับเป็นบางอารมณ์บางคนชอบพวงมาลัยก็ดู ไม่ต้องบอกว่าดีไม่ดีแล้วแต่ชอบเหมือนกันครับผมผมว่า วงมันไม่กว้างแขนเรานะ แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป พวงมาลัยจับแล้วไม่เมื่อยก็เป็นพอนะครับ จับแล้วกระชับก็เป็นพอสำหรับผมนะ รวมถึงที่เขาบอกว่าดูความกระชับของพวงมาลัยการตอบสนองความแม่นยำเออก็โอเคใช้ได้ ปุ่มมาอีกแล้วนี่ scroll หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปหมุน หมุนหมุนหมุนเนี่ยเห็นไหมครับข้อเสียของ smoke chrome เนี่ยพอใช้ไว้นานมันเป็นคราบมันต้องเช็ดบ่อยๆเนี่ยชัดเจนเลยฝั่งนี้เงาวิ้งนะฝั่งนี้ไม่รู้ใครมาจับเป็นรอยนิ้วมือหมดแล้วนะ เออสวยดี แต่แต่หลายๆชิ้นส่วนสวยดีนะครับผมว่ามันแบบมีความรู้สึกว่าเขาปานี่ดีเฮ้ยโอ้โหเป็นไงโยกหลบ
นี่เรียวนะครับ
อ่าสุดยอดไม่งั้นก็ฟาดเสาไปแล้วเมื่อกี้ เปล่าครับมองเห็นแล้วแหละแต่ว่าตัวก็ประมาณนึงอ่าอันนี้มี wireless charge นี่ ไม่รู้ว่ากำลังไฟที่ปล่อยมาเท่าไหร่ แต่ว่าหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วยเวลาใช้ wireless charge ที่ปล่อยกระแสไฟเยอะๆ โทรศัพท์เราจะพังเอาง่ายๆนะ เพียงแต่ว่า อ่า มันเร็ว มันชาร์จเร็วก็จริง แต่ว่าโทรศัพท์มันร้อนมากตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็น่าจะช่วยได้ เพราะว่ามีช่องทำความเย็นตรงนี้ พูดถึงช่องทำความเย็น นี่เดี๋ยวเรามาดูตู้เย็น ตู้เย็นที่อยู่ในนี้ ตู้เย็น เปิดเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่รู้กลับไปมีเวลาเปิดหรือเปล่า นี่ตู้เย็น ตู้เย็นเนี่ยสั่งการด้วยเสียง สั่งการด้วยปุ่ม สั่งการด้วยแอปพลิเคชันได้ หลังจากที่เราไม่ใช้รถแล้ว เราจะปล่อยให้เขาทำความเย็นไปอีก สองชั่วโมง สามชั่วโมงก็ได้ อย่างนี้ เพราะว่าบางทีเราจอดรถทิ้งไว้ชั่วโมง สองชั่วโมง เราอยากให้เครื่องดื่มหรือของที่เราแช่เย็นไว้ เสร็จแล้วเราขึ้นมาก็ทำความเย็นต่อ นี่ เมื่อกี้ทีมงานบอก เย็นเจี๊ยบ เฮ้ยเย็นจริง ดูดิ อุ้ย ไทยหรือเปล่า ไทยหรือเปล่า ไม่ไทยนะ นี่อ่ะของเขาแล้วกัน นี่ ดูดิ ไอขึ้นเลย เย็นเลย อ่า สุดยอด ทีมงานก็มาช่วยจับนะครับ กลัวผมแบบทำหล่น ต้องถ่ายใหม่อีก ห้ามไปตัดนะ แบบเนี้ย ของดี ไม่ได้กว้างมากนะ สังเกตได้ครับ เพราะว่าผมจะสังเกตเรื่องของความกว้างของห้องโดยสาร ถ้ามือเอื้อมไปถึงประตูอีกฝั่งถือว่าไม่กว้างนะ แต่นี้ก็ไม่ถึงแหละ แค่แบบไม่ขยับแค่นั้นเอง ไม่รู้ว่าถ้าอีกหน่อยคงรีวิวในการเอาตลับเมตรมาวัดแล้วมั้งครับ ว่ากว้างไม่กว้างนะ แต่คงไม่ถึงขนาดนั้น แค่ใช้งานให้มันแบบครอบคลุมนั่งแล้วสะดวกสบายก็พอ จุดเด่นของเขาคือเขาปรับเบาะได้ เขาบอกว่ามันเหมือนแบบ sofa bed ใหญ่ๆเลยนะ ปรับเบาะคู่หน้าให้เอนนอนราบแบบร้อยสามสิบกว่าองศารวมถึงเบาะหลังด้วยพนักพิงหลังมันยังเอนได้อีกนะครับ อีกร้อยกว่าสามสิบองศาเบ็ดเสร็จแล้วกลายเป็นเตียงดีๆนี่เอง ถ้าตรงนี้ปิดทึบฉายมอนิเตอร์ไปนี่โรงหนังเลยนะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของเครื่องเสียงอีกแล้ว ก็ยังไม่ได้เปิดนะ ถ้าแบบว่าเป็นโรงหนังดีๆ เฮ้ย สวยไหม พอเข้าที่มืดนะ ambient ชัดดี ข้างหลังเป็นไงครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน เขาว่านั่งสบาย อ่า ผมจริงๆไม่ได้แล้วเมื่อกี้คุยมากแล้วเลยทางกลับมา เดี๋ยวเราวนกลับไปอีกรอบ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวลองตั้งดู ผมจอดนิ่งแล้วกัน แล้วเดี๋ยวกดดูนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานนั่งดีๆ ถ่ายไปข้างหน้าเลยแล้วกัน ดูว่าอัตราเร่งเป็นไงนะครับ อ่า ดูความปลอดภัย อันนี้เอาตามกฎหมายนะครับ ไม่ได้แบบ over speed มากนะฮะ อืม พร้อมนะฮะ พร้อมนะฮะ ไปนะครับ ไปนะครับ อุ้ย มีรถมา ไปครับ ต่างกันกับเมื่อกี้ครับ ถ้าเราจอดเกือบนิ่งอ่ะ ความเร็วที่มันขยับตัวอยู่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเร่งขึ้นมาถึงร้อยมันช้ามากนะครับ แต่ถ้ารถลอยตัวแล้วครับ ช่วงประมาณ สามสิบ ไปถึงร้อยเนี่ยเร็วมาก หรือเราจะลองอัตราเร่งช่วงเร่งแซงที่เป็นเรื่องปกติเวลาเราวิ่งต่างจังหวัดประมาณ แปดสิบถึงร้อย ดูว่าเขาจะเร่งแซงได้ดีไหม เอาเป็นตรงเนินเลยแล้วกัน อ่า ผมแตะ อยู่ประมาณนะ แปดสิบ นะ ปลอดภัยไหม ถ้าอย่างเงี้ย ก็ปลอดภัยนะ จาก แปดสิบ ไปถึงร้อยอ่ะ ก็ เร่งแซงได้ก็โอเค โอ้ อ่ะ ปรับตัวได้สักพักแล้วครับ กับการที่ขับรถมาวนหนึ่งรอบ <coughs> จะเห็นว่าระบบช่วงล่างนะฮะ ทำงานได้ดีทีเดียว มีความหนึบ มีความกระชับ นะฮะ ไม่กระโดดกระเด้งเลย เขาบอกว่านี่มีคอสะพงคอสะพาน เผอิญคอสะพานมันเรียบไปหน่อย ไม่งั้นคงโดดให้เห็น อ่า ไม่รู้ช่างภาพเมื่อยยังอ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวช่วงจอดรถเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวรถกันนะ เห็นเขาว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้นะ มี เล้งอยู่ในประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ
อืม
นะฮะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเท่าไหร่กันแน่ แต่ว่ามีแว่วๆมาว่าเกิน เจ็ดสิบ ด้วย
อืม
เออ เพราะว่าระยะทางที่วิ่งได้เนี่ย หกร้อยสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งครับ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ก็บวกลบคูณหารกันแล้วกันครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะขับมากขับน้อยขับเร็วขับช้าแค่ไหน ตัวเลขก็ขยับไปเป็น dynamic นะครับ จะลดเร็วหรืออะไรก็ว่าไป แล้วก็เขาบอกว่าการเรียกคืนพลังงานนะครับ หรือ regen เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับรถรุ่นนี้ เพราะฉะนั้นเราขับไปเบรกหรือว่าปล่อยไหลหรืออะไร เขาจะเรียกคืนพลังงานได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้พลังงานเฉลี่ยที่ใช้อยู่นะครับ ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร สิบสี่จุดหก กิโลวัตต์นะฮะ เออ นี่เราวิ่งไป สิบเอ็ด กิโลเอง ตายแล้ว นี่คือเอารถมาลงพื้นปุ๊บเราขับเลย สิบเอ็ด กิโล เดี๋ยว ไปจอดดูระบบเครื่องเสียงกันนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องระบบเครื่องเสียงอยู่พอสมควรนะ ดูว่าเขาที่เขา present นัก present หนาว่า เบสหนักเป็นยังไง
อืม
อ่า จะมีแค่ราคาหรือเปล่าหรือว่าของดีจริง เดี๋ยวเราไปฟังครับ อ่ะ นะครับ ตอนนี้เราก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ที่บอกไปเมื่อสักครู่คือผมอยากฟังเรื่องเครื่องเสียง ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งครับ ก็คงเรื่องของ อ่าชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่ยังใหม่อยู่ครับ ตัวเนื้อลำโพงยังมีความแข็งๆอยู่นะฮะ ยังไม่ได้ถูกเบอร์อะไรมา เพราะรถอยู่กับเราแค่นี้วิ่งอยู่ ระยะทางรวมทั้งหมดแค่ หกสิบ กว่ากิโลเมตรเอง แสดงว่ารถคันนี้ยังใหม่มาก แล้วก็แน่นอนว่าเครื่องเสียงคงยังไม่ได้ใช้อะไร น่าจะเป็นเราคนแรกนะฮะที่ได้ลองใช้ เสียงที่เขาบอกว่าเบสหนักหนักจริงๆครับ รายละเอียดหายหมดเลย เหลือแต่เบสอย่างเดียวหนักแน่นๆ อึดอัดยังไงไม่รู้ แต่ก็สักพักนึงฮะ เดี๋ยวก็คงไอ้นี่ แต่เราเปิดให้ฟังแล้วกัน ไม่รู้จะลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่า โอ้ย
เรียก
อ่า เขาเรียกว่าเขาบอกว่าเขาเป็น system ของอะไรนะ นี่ อ่า Indigo Sound Light นะฮะ ก็ดีอยู่นะ ในระดับหนึ่ง ผมว่าฟังไปสักพักหนึ่งก็น่าจะคุ้นเคยครับ ทุกสิ่งอย่างเหมือนเดิมครับ รถไฟฟ้า ถ้าตรงนี้ไม่มี มันอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยปรับเบาะปึ๊บอุ้ย ดูดิ ดูว่าอาจจะพับไปไหน เนี่ยพอกดปุ๊บ ระบบก็จะลงมาให้เราบันทึกตำแหน่งรุ่นนี้ สามตำแหน่งนะ บันทึกเบาะนะ ดันหลังผมเกินไปละนี่ ดูเนี่ย พอเราปรับปรับปรับเสร็จเราอยากให้เลือกเป็นตำแหน่งไหนแล้วก็กดไว้นะฮะ แล้วกดบันทึก นี่เลื่อนไปข้างหลัง สนุกทีเดียว ก็แน่นอนว่ามี Welcome Seat ด้วย ก็ตรงนี้ Center Panel พูดไปแล้วนะ ด้านหลังอย่างที่บอกคือถ้าปรับเบาะด้านหน้าจนเอนสุดแล้วนะร้อยกว่าองศา มันก็จะกลายเป็น sofa bed ดีๆนี่เอง เขาบอกว่าเป็นเทียบได้กับเตียง Queen Size เลยนะ Queen Size ก็ สี่ ห้า หก ฟุตประมาณนี้ครับ แต่ว่านอนไม่สบายหรอก เพราะมันไม่ได้เป็นแฟลตก็จะมีการกระดกตาม shape ของตัวเบาะนั่นเองนะฮะเขาบอกว่าพอปรับเบาะนอนมีที่นอนอเนกประสงค์น่าจะต้องซื้อเพิ่มแหละ เพราะไม่เห็นจะมีให้มา ก็นอนมองดูดาวอ่า ก็ดู เป็นม่านนะ เป็นม่านครับ เป็นม่าน ใช่ ประมาณนี้เป็นม่าน เออ มันไม่มีให้ดึงมา เพราะมันไกลขนาดนู้นก็กดเป็นไฟฟ้านั่นแหละ เนี่ยเรายังไม่ได้เข้าไปกดเลยว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ regen พลังงานระบบขับเคลื่อนนะมีบอกมีมาตรฐานมีสปอร์ต นี่มีแค่ สอง รูปแบบเองครับ เป็นแบบมาตรฐานกับสปอร์ต ระบบบังคับเลี้ยว สปอร์ต ประมาณนี้ กับระบบเสถียรตัวรถก็คือการทรงตัวนั่นเองครับ แล้วก็ลดความเร็วทางลาดชัน ก็มีให้ปกตินะ อุปกรณ์เสริมตัวรถล็อกอัตโนมัติ แล้วก็ที่ทาง product เขาสาธิตไปตอนต้นเรื่องของ tailgate นะครับ ล็อกรถแล้วเดินเข้ามาใกล้ๆในรัศมีที่เซ็นเซอร์จับได้ ใช้เวลาประมาณ ห้า วินาที tailgate เปิดให้นะครับ มีคนถามว่า อ้าว แล้วถ้าเราไม่ได้ตั้งใจเดินผ่านนะ ถ้าเดินผ่านไม่ได้แช่ไว้ ห้า วินาทีมันก็ไม่เปิด แต่ถ้ายืนคุยอยู่มันเปิดทำยังไง ปรับตั้งครับ ไม่ให้เปิดไม่ให้ใช้งานได้เรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ อย่าไปซีเรียสนี่ อัตราการสิ้นเปลืองนะ อุณหภูมิเราจะปรับเปลี่ยนให้มันแสดงผลเป็นฟาเรนไฮต์หรือว่าเป็นองศาก็แล้วแต่แรงดันลมยางเป็นบาร์เป็นปอนด์นะฮะ อะไรก็แล้วแต่เรียกไปเนี่ยผมปรับเป็นปอนด์แล้วกันนะครับ เผื่อคนอื่นเขามาเล่นเสียง เสียงต่างๆนะครับ ระบบเสียงระบบนู่นนี่นั่น ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆ เพราะว่าเราอยู่กับรถแค่ไม่เกินชั่วโมงเลย รถคันนี้ยังไม่ complete มากครับ เขาบอกว่ายังมีบางส่วนที่อาจจะต้องมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เดี๋ยวไม่แน่ช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราไป คิว แอนด์ เอ ว่าเขาจะเปิดราคาหรือเปล่า ถ้าเปิดราคาก็ผู้ชมก็ได้ชมไปนะครับ แต่ถ้ายังไม่เปิดก็รอลุ้นกันครับ ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็ต้องรอลุ้นว่าเขาจะเปิดในงานไหน เพราะว่าใกล้ๆที่จะถึงนี้ก็มี Motor Expo นะครับ ว่า เปิดหรือเปล่า หรืออาจจะเปิดก่อนแล้วก็เข้าไปขายให้จับจองในงานเดี๋ยวก็ไปฟังทางผู้บริหารของทาง AION เขาคุยแล้วกันครับคำว่า AION เนี่ยไม่ไม่ใช่เป็นคำเดียวครับเขาแยกกันเป็น เอ ไอ กับ On นะฮะเขาก็บอกความหมายของแบรนด์นี้มาแล้ว เอ ไอ ก็คือพวก Intelligence อะไรต่างๆครับ On ก็คือชีวิตที่อยู่กับระบบ เอ ไอ อะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ลองขับกันไปแล้วนะครับระยะทางสั้นๆครับประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น ได้เห็นอะไรบางอย่างที่สะท้อนขึ้นมาในช่วงที่เราขับนะครับรวมถึงดีไซน์ภายในที่เราพูดกันไปคร่าวๆแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะฮะเบาะเป็นยังไงพวงมาลัยเป็นยังไงวัสดุเป็นยังไงแต่ว่าเรื่องของดีไซน์ภายนอกยังไม่ได้พูดถึงเดี๋ยวเรามาเดินดูกันคร่าวๆครับว่ารถคันนี้มีดีไซน์หน้าตาเป็นยังไงเพราะว่าเขาบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นแนวคิดในแบบไซเบอร์นะครับมันจะไซเบอร์แค่ไหนมาดูกันครับไป อ่ะนี่คือชุดช่วงหน้านะครับเป็นดีไซน์ไซเบอร์ที่เขาบอกเมื่อกี้ผมได้ข้อมูลเพิ่มมาอีกนิดนึงครับเรื่องระบบ ระบายความร้อนของคันนี้เป็นแบบ V-mount โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่ารถคันนี้มีลูกเล่นที่ซ่อนอยู่นะฮะลองดูเข้าไปครับน่าจะเห็นอยู่แหละนะฮะกับระบบระบายความร้อนนะฮะในช่วงด้านหน้าดีไซน์ไฟก็ประมาณนี้ แอล อี ดี Daytime Running นี่กล้องหน้า โลโก้ AION อยู่ประมาณนี้กระจังหน้าไม่มีแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงอ่าประมาณนี้มีดีไซน์ตรงนี้ใช้เป็นสี Gloss Black ตัดกับสีตัวรถนะฮะมาดูด้านข้างเลยเร็วๆกันนะฮะดีไซน์ด้านข้างก็ประมาณนี้ก็ อย่างที่เห็นเหมือนกับ AION หลายๆรุ่นนะฮะก็เขาจะมีดีไซน์ที่เป็นรูปแบบนี้เป็น เอส ยู วี นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของรถแนว เอส ยู วี นั่นคือคิ้ว ซุ้มล้อที่เป็นชิ้นที่ปะลงไปครับเป็นสีออกดำๆเทาๆนะฮะนี่มีเส้นข้าง นี่มือจับ ที่ฝังลงไปในประตูเป็นรูปแบบของรถไฟฟ้าทั่วไปบนโลกนี้นะฮะนี่แหลกหลังคามา เป็นยังไงครับนี่มีดีไซน์แปลกๆด้วยตรงนี้ถ้ามองจากตรงนี้ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวประตูบานนี้นะลองดูครับ ก็ถ้าเป็นผู้โดยสารภายในนะครับก็จะรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งโดยโดยเฉพาะเรื่องของหลังคายิ่งทำให้โปร่งโล่งเข้าไปอีกนะครับอ่ะนี่คือด้านท้ายขยับมาเลย ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แนวตั้งลองดูนะครับ ลักษณะคล้ายๆรถทางฝั่งอเมริกาเหมือนกันนะแล้วก็ดีไซน์เรียบๆอย่างที่บอกตอนแรกครับที่ทาง product เขา present นั่นคือเรื่องของ tailgate ที่เปิดอัตโนมัติถ้าเรามายืนใกล้ๆแต่ว่าตอนนี้กุญแจผมอยู่ในรถแล้วรถก็ไม่ได้ล็อกมันก็เลยไม่ได้ทำงานนะฮะตรงนี้ นี่เซ็นเซอร์ มีให้ครบ นี่มีชิ้นสปอยเลอร์ด้วยไฟเบรกดวงที่สาม ประมาณนี้ อ่า ไม่ค่อยดูเป็นหรูหรามากเพราะว่าเขาไม่เลือกใช้คิ้วโครเมียมที่ภายนอกนะฮะลองดูก็จะเป็นสีตัวรถตัดด้วยสีดำนะฮะก็ประมาณนี้ ก็รวมๆประมาณนี้ครับดีไซน์ของล้อแปลกตานิดนึงรถไฟฟ้าที่เลือกใช้ล้อแบบนี้ เราจะไม่ค่อยคุ้นตาเพราะปกติจะเป็นแบบ cover ทึบๆนะฮะลองดูนี่ลองดู นี่ ตั้งแต่รุ่นก่อนแล้วที่เป็นตัว AION นะครับ เพราะว่า ล้อเขาดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยทีเดียวรวมถึงรุ่นนี้ด้วยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้หลีกหนีรถ ไอ ซี อี ไปสักเท่าไหร่นะครับสำหรับรถไฟฟ้าของแบรนด์ AION นี้นะครับ ช่องชาร์จ เรื่องของที่ชาร์จอย่างที่เราได้ข้อมูลมาคือในอนาคตเนี่ยเขาจะไปตั้งตู้ supercharge นะครับตามจุดต่างๆรองรับการชาร์จเร็ว สิบห้า นาทีนะครับจาก สามสิบ ถึง หนึ่งร้อย ก็น่าจะเร็วอยู่แหละครับประมาณนี้ ก็ดีไซน์คร่าวๆประมาณนี้มีจุดสังเกตนิดนึงครับรถที่จะมาขายในบ้านเรามันจะไม่มีเรดาร์ที่อยู่ข้างบนมันติดเรื่องของอ่าความมั่นคงอันนี้ซีเรียสนะครับเรื่องความมั่นคงเพราะว่าการใช้เรดาร์เนี่ยมันจะต้องใช้ดาวเทียมขึ้นไปของการทหารซึ่งบ้านเราคงไม่ได้อนุญาตให้ใช้ครับก็เลยก็เป็นนี่ เอ ดาร์ เท่านั้นนะครับนี่ก็ประมาณนี้สีที่เราขับ เขาเรียกว่าสีส้มใช่ไหมสีส้มนะก็มีสีขาวมีสีที่เป็นสีเขาเรียกว่าสีทรายครับก็ดูประมาณนี้แล้วก็มี สีออกทึบๆผมก็จำชื่อสียังไม่ได้เพราะเมื่อกี้มัวแต่ดูเรื่องของสเปคอะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะเดี๋ยวลองดูอันนี้คือดีไซน์ภายนอกรวมๆในรูปแบบไซเบอร์ของ AION V คันนี้นะครับนะก็ประมาณนี้ครับสุดท้ายนี้ก็ เรื่องของราคาแล้วครับผมไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือเปล่านะถ้าราคาเปิดวันนี้ก็ได้รู้เลยครับและนี่เป็นการพรีวิวสั้นๆรวมถึงทดลองขับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแบรนด์ AION นั่นคือ AION V นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับวันนี้เราขับคันนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับขาดตกบกพร่องอะไรก็เดี๋ยวรอ full review อีกทีนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เวลาเรามีน้อยเพราะเราขับได้แค่ช่วงบ่ายสั้นๆระยะทางแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับสุดท้ายนี้ครับผมวิษณุพรยงแก้วหรือ Hard Boxzaracing รวมถึงทีมงานของเราที่ร่วมเดินทางไปกับเราวันนี้ด้วยครับต้องขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook YouTube TikTok รวมถึง Instagram ด้วยครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ